อย่างลุยคอสตาก็มาครั้งแรก สตอยคอฟนะครับผมร่าง Poacher โคเลอร์นะฮะร่าง Epic ครั้งแรกนะครับผม Legendary มานานมากแล้วครับมีตัวที่หลายคนคิดถึงนะครับผม speed กับ speed ต้นเนี่ยถ้าทำตันเนี่ย speed กับ speed ต้น เก้าสิบเก้า ทั้งสองอย่างเลยนะครับสายจรวดครับข้อเสนอของผมคือ หนึ่งพัน ทองกับหุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ร่วมสนุกได้ครับผมเฮ้ยดับเลยว่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีตอนเช้านะครับก่อนที่ผมอัดคลิปนี้ผมก็นั่งดูว่าแพ็คใหม่แพ็คนี้เนี่ยน่าสนใจเปิดมากน้อยแค่ไหนนะครับประเด็นคือมันเป็นแพ็คทีมชาตินักเตะเวอร์ชันการ์ดทีมชาตินะครับคือบางทีเราเอาไปเล่นอีเวนต์บางอีเวนต์มันจะไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการนักเตะตามสไตล์ของตัวเองนะครับผมมันมีตัวที่มาครั้งแรกนะครับแล้วก็น่าสนใจอยู่ สองสาม ตัวเหมือนกันนะครับผมมาดูที่ตำนานก่อนนะครับตำนานใหม่เนี่ยก็จะมีหลุยส์คอสตานะครับผมที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมตำนานทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็ของเอซีมิลานแต่ว่าในช่วงยุคของเขาอ่ะก็จะมีหลุยส์ฟิโก้หลุยส์คอสตาใช่ไหมเซอร์เจคอนไคเซาหรืองูแมวเซานั้นนูโนโกเมสเฟอร์นันโดคูโตวิกเตอร์บายาอะไรพวกนี้โอ้โหเมื่อก่อนนี้ผมทีมชาติโปรตุเกสนี่ผมชอบมากผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าเออเมื่อก่อนชอบทีมชาติโปรตุเกสมากนะก่อนก่อนยุคของคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะยุคนั้นโอ้โหซูเปอร์สตาร์ก็คับคั่งเหมือนกันนะครับเล่น Winning สมัยก่อนนี่โคตรมันนะเจ้าปินโตซาปินโตอะไรเนี่ยปินโตคู่หูปินโตอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเกิดใครเล่น Winning นะแล้วตอนนี้หลุยส์คอสตามานะครับผมหลุยส์คอสตาหรือว่าหลุยส์คอสตาแล้วแต่จะเรียกเลยครับผมโอ้สไตล์ของเขาเป็นอ่า booster ของเขาเป็นเทคนิคบวกสองด้วยนะครับเออตัวนี้แหละน่าสนใจจะเป็นร่างทีมชาตินะแล้วสไตล์เป็น Creative Playmaker ไม่ต้องน่าสนใจไม่ไม่ต้องน่าสนสงสัยเลยนะครับผมค่าพลังเลี้ยงบอลไทยเวอร์ชั่นสูงมากนะครับทันตันอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะลุยคอสตาตันอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ฮิสโตสตอยคอฟนะครับผมร่างนี้เนี่ยมากับสไตล์ Goal Poacher ด้วยนะครับร่างในแพ็คเอ่อร่างร่างบาร์เซโลนาที่เป็น Big Time เนี่ยนั้นเป็น Creative Playmaker อันนี้เป็นครั้งแรกที่เป็น Poacher ด้วยนะครับกองหน้าที่ปั่นได้ดีค่าพลังการปั่นโค้งดีนะครับจบสกอร์ดีต้องลองฮะน่าสนใจเหมือนกันแต่ติดแค่เป็นร่างทีมชาติแค่นั้นนะครับอีกคนนึงนะครับผมแยนโคลเลอร์ครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนอาจจะไปแลกที่อยู่ในแพ็คของ eFootball Point Shop นะครับยังมีให้แลกอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวดูดิเหมือนจะยังมีให้แลกอยู่เปล่าวะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เป็นการ์ด Legendary นะครับการ์ดสีชมพูการ์ดสี่ดาวนะสี่ดาวนั้นนะก็คือแลกมาแบบเอาไว้เปิดโหม่ง gaming นะเพราะว่าสูงถึงหนึ่งเอ่อสองร้อยสองเซนติเมตรเลยนะครับหลายคนก็แบบแลกมาทำคอนเทนต์แบบเอ่อทำ challenge ตัวเองนะครับคือแบบว่าเออไว้เปิดโหม่ง gaming นะสูงสองร้อยสองอันนั้นเนี่ยค่าพลังไม่สูงนะสี่ดาวนะครับแต่อันเนี้ยตันร้อยนะครับผมแยนโคลเลอร์ตันร้อยเฮ้ยน่าลองน่าเอามาร่วมสนุกเหมือนกันนะครับเอ้ยสามตัวนี้นะตำนานทีมชาตินะครับในการ์ดทีมชาติเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ช่วงนี้ในชีวิตจริงเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ทีมชาติแล้วนะครับเกมเขาก็จะทำมาแบบให้ สอดคล้องกับบอลฟุตบอลในชีวิตจริงนะครับเพื่ออรรถรสในการเปิดแพ็คนะครับเพื่อความอยากได้ของเราต่างๆนานานะครับส่วนอีกแปดคนในแพ็คนี้นะครับมันก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่นะครับไล่กันทีละตัวแล้วกันนะครับผมซิมอนไซมอนซิมอนไอ้ตัวนี้น่าน่าสนเหมือนกันนะเนี่ยตันเก้าสิบเก้าเลยนะครับ hole player ตันเก้าสิบเก้าเลยถ้าแบบเราอ่านออกเสียงเป็นเป็นภาษาอังกฤษเลยก็จะเป็นซิมอนหรือไซมอนนะครับผมแต่ว่าถ้าออกเสียงเป็นสัญชาติของเขาของเขาเลยเนี่ยเป็นสัญชาติสัญชาติดัตช์นะครับผมซาฟี่ซีโมนส์นะครับก็แล้วแต่ฮะนักเตะบางคนก็ออกเสียงภาษาอังกฤษหรือออกเสียงภาษาถิ่นของเขานะครับผมเพราะว่าผู้บรรยายภาษาอังกฤษเวลามาออกเสียงภาษาอังกฤษเองเนี่ยก็จะออกเสียงตามสำเนียงภาษาอังกฤษไปก็มีหลายคนนักเตะแบบนั้นเราจะไปเถียงกันเรื่องชื่อนักเตะเลยครับผม <laughs> ดาวินนูเนสนูเนสนูเยสนูนเยสเออแล้วแต่จะเรียกร่างนี้ตันเท่าไหร่เฮ้ยดาวินร่างนี้เก้าสิบเก้านะเว้ยเฮ้ยน่าเสียดายเป็นการ์ดทีมชาตินะไม่งั้นเอาใส่ลิเวอร์พูลน่าจะสวยเลยนะครับพี่แจ็คพี่แจ็คเก้า เก้าสิบแปดนะครับร่างนี้กรันโตเก้าสิบแปดตัวนี้เล่นกับลีดยูไนเต็ดอยู่ใช่ไหมโรมิงแฟงนะครับยอนโตนะครับเป็นอิตาลีผิวสีจริงๆทีมชาติอิตาลีเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยน้อยมากนะที่จะเปิดโอกาสให้กับนักเตะผิวสีนะครับผมก็มีอย่างบาโลเตลลี่อะไรเงี้ยนะแต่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 ทุกวันนี้ก็เปิดแล้วนะเปิดกว้างแล้วนะอันนี้แต่แปลกใจก็คือว่าตัวเนี้ยติดทีมชาติแต่ว่าเล่นให้กับลีดยูไนเต็ดอยู่แชมเปี้ยนชิพอยู่นะครับนี่โรมิงแฟงนะครับเก้าสิบแปดใช่ไหมโอเพนด้าเบลเยียมโลลิสโอเพนด้าครับตอนนี้อยู่ไลซิกใช่ไหมเก้าสิบแปดเหมือนกันนะครับนี่อเล็กซานเดอร์ซอลอดครับผมเล่นอันนี้ทีมชาตินอร์เวย์นะครับเล่นให้กับเบียริอัลนะครับตันเก้าสิบหกนะครับ นี่ก็ค่าพลังลดลดลงมาแล้วนี่แล้วก็มีล่างๆเลยครับผมแดเนียลเจมส์ครับ เจ้าหนูเจมส์ฮะมากับทีมชาติเวลส์ตันเก้าสิบสี่แต่สิ่งที่น่าสนใจของแดเนียลเจมส์คือนี่เป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ <laughs> เย็นใจเย็นใจเย็นแล้วก็ลีดอยู่ในแต่ค่าพลังเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบสี่ใช่ไหมเก้าสิบสี่ก็จริงนะครับแต่ว่านี่เป็นร่างแรกของแดเนียลเจมส์เลยนะครับแล้วก็เอ่อ speed นี่คือเก้าสิบเก้าเลยนะ speed กับ speed ต้นเนี่ยถ้าทำตันเนี่ย speed กับ speed ต้นเก้าสิบเก้าทั้งสองอย่างเลยนะครับสายจรวดครับเร็วจี๊ดมากครับแต่อย่างอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ <laughs> เอาวิ่งเร็วไว้ก่อนครับแดเนียลเจมส์เชแดนชากิลี่ครับของสวิตเซอร์แลนด์อดีตเด็กเก่าเออของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมหลังจากย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปก็ไปอยู่ลียงนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ไปนู่นเมเจอร์ลีกนะครับเล่นให้กับเอ่อชิคาโกไฟเออร์นะครับร่างนี้ตันเก้าสิบห้านะครับหมดหรือยังหมดแล้วนะครับหมดแล้วโอเคก็มีตัวที่มาครั้งแรกนะครับหลายตัวอยู่นะครับแล้วก็มีตัวที่หลายคนคิดถึงนะครับผมอย่างพวกแดนนี่เจมส์ชากิลี่อะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งพวกแยนโคเลอร์นะฮะก็น่าสนใจรวมถึงทีมปัจจุบันอย่างดาวินนูเยสเนี่ยตันเก้าสิบเก้าแต่ว่าเป็นการ์ดทีมชาติหน่อยนะครับอาจจะมีข้อจำกัดที่การ์ดทีมชาตินะครับแล้วก็โอ้มันมันหลากหลายจริงนะฮะมันหลากหลายในความสะสม <laughs> ความคิดถึงอะไรเงี้ยนะ อย่างลุยคอสตาก็มาครั้งแรก สตอยคอฟนะครับผมร่าง Poacher โคเลอร์นะฮะร่าง epic ครั้งแรกนะครับผม Legendary มานานมากแล้วครับมีโอกาสอันดีนะฮะที่จะเป็นเอาร่าง epic กับเขาบ้างนะครับ Legendary มานานมากนะแล้วก็ ห้า ดาวตันร้อยด้วยนะครับผมส่วนอีก สอง ตัวตัน หนึ่งร้อยเอ็ด ลุยคอสตากับพิสโตสตอยคอฟนะครับที่เหลือก็ลดหลั่นลงมา ถ้าถามว่ามีคนเปิดเยอะไหมผมก็คิดว่าเปิดไม่เยอะนะครับแพ็คนี้ถ้าพูดตรงๆก็เปิดไม่เยอะนะครับแต่ถ้าดูในรายละเอียดจริงๆมันก็มีตัวที่แบบสายสะสมน่าสนใจอยู่ตามที่ผมได้พูดไปแต่ละตัวแต่ละตัวนะที่มาที่ไปเป็นยังไงน่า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 ร่วมสนุกหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมนั้นไซ <laughs> หน้าที่ของผมคือต้องเปิดทุกแพ็คนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดเยอะเปิดน้อยก็ว่ากันไปแต่ว่าเปิดทุกแพ็คตลอดนะครับแพ็คนี้คือจะให้แบบลงทุนเปิดเหมาตู้ทุกตู้นี่ก็ไม่ก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> แพ็คนี้ขออนุญาตร่วมสนุกแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเวลาเราไม่คิดอะไรมากเนี่ยมันมักจะเปิดได้ดีนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากเปิดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ได้เองนะครับขอร่วมสนุกแล้วกัน ร่วมสนุก ข้อเสนอของผมคือ หนึ่งพัน ทองกับหุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ชักแทง ใจเย็นๆใจเย็นๆ หนึ่งพัน ทองแล้วกันผมขอร่วมสนุกนะครับผมเปิดทีละร้อยไป จนกว่าจะหมด หนึ่งพัน ทองแต่ว่ามีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทองนะอ้าวพี่ทำไมพี่ไม่เปิด เก้าร้อย ทองไปล่ะครับคุ้มกว่าใช่ครับ เปิด เก้าร้อย ทองเราได้ สิบ ตัวคุ้มกว่าครับแต่ว่าผมอยากร่วมสนุกร่วมสนุกเปิดทีละร้อยมันก็แบบเพลินๆไปเนาะเพลินๆไปนะเออเอาร่วมสนุกไปนะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับไปฮะครั้งแรกเลยครับผมร่วมสนุกไป ร้อยแรกก็แตกได้นะร่วมสนุกได้ครับผมเฮ้ยดับเลยว่ะ <laughs> เป็นไงล่ะโอ้ epic มาเลยเราไม่ต้องไปคาดหวังครับทุกคน โอ้โหลุยคอสตามาเปล่าลุยคอสตามาเปล่าฮะเฮ้ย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 คนแรกเว้ย เย้ <laughs> บอกแล้วเราไม่ต้องไปคาดหวังครับขอร่วมสนุก ไม่ต้องไปคาดหวังเอามาเลยหนึ่งร้อยรู้เรื่องกระเบื้องราวเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหมาเลยล้อแรกแม่ เวลาตั้งใจเปิดนะไม่มาง่ายอย่างนี้แหละครับโอ้ตั้งใจเปิดกดเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยไปเถอะกดไปเถอะกดจนมือพองกดจนหมดตู้ โอ้โหนี่แบบไม่คาดหวังครับผมสนุกสนุกไปฮะสนุกพอสกอร์ที่หลังครับผม <laughs> ร้อยแรกก็มาเลย <laughs> ไฟดับนี่คือโคตรโคตรแบบโคตร peak เลยแล้วแล้วแบบได้ epic ด้วยโอ้โหโคตร peak อ๋อร้อยเดียวพอจบเลยไหม จบเหอะเนาะ ร้อยเดียวคุ้มค่าเลยครับอย่าไปต่อเลยฮะถือว่าสับขาหลอก เพราะว่าถ้าเปิดต่อเลยไม่น่าจะไม่น่าจะแตกเพิ่มนะครับ คิดว่าไหม คิดว่าไหมคิดว่าน่าจะไม่แตกเพิ่ม แต่ว่าเราลั่นวาจาไว้แล้วว่ะเดี๋ยวเราผิดคำพูดเดี๋ยวพี่โคนามิเขาจะงอนเรานะครับผม เราลั่นวาจาไว้แล้วนะเดี๋ยวพี่โคเขาจะ งอนนะฮะผมขอเปิดแล้วกันนะครับ <laughs> เราตั้งใจไว้แล้วว่าจะเปิดสิบใช่ไหมแต่ถ้าเราเปิดต่อมันไม่คุ้มแน่เลยว่ะมันไม่แตกแน่เลยมีลางสังหรณ์นะครับอันนี้เปิดการ์ดเขียว Player of the Week ฟรีนะเออ มันไม่มีอะไรหรอกนะมันไม่มีดวงมันไม่มันไม่มีแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้วเราพูดไปแล้วเราไม่ทำตามเพราะว่าเราเปิดได้แล้วเนี่ยใครจะไปคิดอะไรขนาดนั้นเนาะถูกไหม อืม เอาความคุ้มค่ามากกว่านะฮะเราเปิดไปร้อยหนึ่งก็พอได้แล้วมั้งไม่ต้องเปิดต่อนะมันคุ้มแล้ว ถูกปะ เพราะว่าเออเราเปิดเราพูดว่าเราเปิดเราพูดผมบ่นอะไรอยู่ครับเนี่ยเราตามใจเราเลยครับผมทองของเราเองนะเราไม่ต้องไปถือเคสถือคัดอะไรมากมายนะครับ โชคลาภอะไรพวกนี้มันมันอยู่ที่ดวงถูกป่ะ มันอยู่ที่ดวงไม่ใช่ว่าพูดแล้วต้องทำพูดแล้วมันอยู่ที่ดวงเลยเอาทองไว้เปิดแพ็คอื่นเถอะนะในเมื่อเราได้ <laughs> ได้หนึ่งตัวหนึ่งร้อยแล้วเท่ดีครับเก็บไว้แบบเนี้ยเท่ดีนะเราจะได้พูดได้ว่าทำไมมันดำๆครับพี่อะไรอย่างงี้นี่เราจะได้พูดได้ทำไมมันดำๆครับพี่จะได้พูดอวยกับเขาได้จะได้ขิงคนอื่นเขาได้ไงถ้าเราไปเปิดต่อปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะแบบไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบไงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเราก็พูดได้ไงดำๆครับพี่ทำไมมันดำๆครับพี่อะไรเงี้ยใช่ปะเท่ดีครับเอาไว้แบบนี้เท่ดีครับไม่เปิดต่อดีกว่านะครับขอให้ทุกคนโชคดี <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนะยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ทำไมมันดำๆครับพี่ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.